เออคำนวณดูแล้ว
อีกนะ
อันติดีพอดีอ่ะทุกเวฟเลยมั้งตั้งแต่3 2 1อ่ะ
พูดถึงอะไอเดมันเน้นธาตุหรือว่าเน้นเอ็มดีกว่ากันวะ
ดูแล้วมันต้องทำทั้งคู่ปะ
ก็ตันแล้วนะเว้ย บวก8 2ชิ้นน่ะธาตุอะ แหวน2ชิ้นฉายาอีกเอาไปเพิ่มตรงไหนอีกอะ
ตัดที่
Connection lost.
เข้าที่นะครับ
User entered your channel.
เอสหลุดใช่ไหม
User entered your channel.
PS หลุดหมดเลย
หลุดหมดเลย
คนดิ
ว่าแล้วทำไมเงียบ
User in your channel. User in your channel timed User in your channel timed out. User in your
ต่ำนะ
channel timed out.
โอ้ย
เรามันถ่ายค่าขึ้นอันติให้ วางเป่าหน้านะเว้ย
ถ่ายแล้วถ่าย
อันติแล้วอันติแล้ว
เอาให้หมด
User was moved to your channel. User was moved to your channel.
ครบไหมวะ ใครยังไม่โดนดึงเข้ามาบ้าง
ครบนะ8 คน เดี๋ยวทำไมมันมีสองอัน ไม้โดนตัดบูท
แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง โอเค
เดี๋ยวนางลงทุนถอดปีกแล้วน่ะ
ทำนะ
วัวนะวัว มันยังไม่ได้บัฟเปล่าไม่เห็นบัฟ
บัฟให้ผมหน่อยโดน
ดนตรีดนตรี
แจก
มีใครเอาบ้างเหรอแจกของฟรีเนี่ย
มาสิ ตอม มันหลบสตอมโคตรสบายอะ มูนเบดเอา กดให้แป๊บโอ้ยโอ้ยโอ้ยอีวัวนี่ เข้าที่ข้าก่อนเดี๋ยวข้าวิ่งไม่ทัน
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
สตอมสตอม
เลี้ยวฝั่งนี้เลี้ยวฝั่งนี้เลี้ยว
สอง
แกลงแล้ว
มันมองหน้าข้าว่ะวัวเฮ้ย มาแล้ว ตีแล้วอ่ะ ยาวยาวยาว ข้ามมาจุดไว้ให้ ตอมนะเว้ย กลางมา
ลมกลางลมกลาง
ตามข้าวอ่ะ
ลงมาทันกันไหมอ่ะ
มาข้ามมาจุดไว้ให้แล้วเนี่ย ถ่ายแล้วปล่อยปล่อย ไปอยู่ฝั่งนั้นก็ตีต่อไป มาอีกนิดนึง หลังค่ะหลัง
เริ่มหลัง
ลืมดู skill แจกแจกแจก
รวมบัฟนะ
บัวนะบัว ตอมค่ะตอม
ฟัง
มีบัฟหุ่นอยู่ไม่เป็นไร
ข้ามมาจุดให้ที
บัฟหุ่นครับ
โอมาจุดให้แล้ว ไปอยู่ฝั่งนู้นก็ตีไป
เอาที่ด้วยนะ
หลัง
อุ้ยหลังหลัง วิธีนะ กลับกลับที่กลับที่ วนกับพี่
ผมหลุดปะเนี่ย
โอเค
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่หลุดไม่หลุด
รู้สึก ไม่ได้แจกของเมื่อกี้ อันตีลงแล้ว
เขาอันตีแล้วลุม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 เสาแก้ด้วยเรื่อยๆ ต้องหนีไม่ต้องหนี อัดอีกอัดอีกจะลงแล้วจะลงแล้ว ตามตามค่ะตาม
เออเออเออ
เอาใครยังมีบิยอนอยู่ นิดนึงอีกนิดนึง เอาเอาเอาต่อต่อต่อ
เอาให้ตาย
ตายค่ะเอาให้ตาย
เย้
นี่แหละ
ไป
ถ่ายรูปต่อ
เดียวแหก
ถ่ายรูปใหม่ ถ่ายรูปใหม่
แหกมือ
ตีใหม่ถ่ายรูปใหม่
แหกมือแหก
ข้าบอกแล้วเวลาข้าบอกอัดคืออัดไม่ต้องวิ่ง
แหกมือ
เบอร์ลินน่ะเบอร์ลินน่ะเนี่ยเบอร์หน้าเบอร์ลิน
ครับนะครับเข้าห้องน้ำก่อน
คือ ลงทุนถอดทุกอย่างเลย
ฮะถอดอะไรถอดปีก
เอ๊ะอ้ามไม่โดนดึงเข้ามาเปล่าวะ ทำไมเงียบ
ได้ไงถอดปีก
ทุกคนพูดกันอยู่นะ
ถอดอาวุธถอดหมดเลยเห็นปะ
มันไม่ขึ้น TeamSpeak มันขึ้น TeamSpeak เฉยๆนะ
ไม่ชื่อมันอยู่ใน
เนี่ย ก็เนี่ย TeamSpeak user 11 31ใครไม่รู้
ของคาถาบังโอ้
ไอ้ผู้ชายไปยืนสิให้เด็กๆนั่งข้างหน้า
เอาอย่ามาอย่ามา บังก็ได้วะ
ต้องไปนั่งทำการมุก
ทับกันอีก อีนางเลียว
โอ้
อยากอยู่กับผู้ชาย
ผู้ชายมากระจายทางนี้บ้างดิ โอบกอดลุงเขาหน่อย กูระเบื่ออีเซนเฮเลนจริงๆเลย
เอ้าแล้วไปเลียวไปนั่งกันอ่ะ
นั่ง กดเวลาหนึ่งแชะ
ถอดมายังวะ
หยุดละไทยไหม
ถ่ายไว้แล้วนะ3รูปได้ ถ่ายตอนก๊อตกำลังอันยองอ่ะ
ก็ จับคู่ค่ะ
อะไรค่ะภูมิเป็นคน
จับคู่
ดึงเหมือนเดิม
ตัวนี้ เรามีแสงไหม
มี
ถ่ายสิ
RTF เงียบ
ไม่เงียบนะอ้ำเขาคุยกันอยู่เว้ย
จับคู่ อ่ะคู่กับแอด
ก๊อตบอกถามกูสักคำ
User disconnected from your channel.
ยัง
อเดปเสาใกล้
เอาแล้วเขา
ผมอยู่กับอเดปอะมีไหม
อเดฟอเดฟกับคุณโก้อยู่ข้างกัน
อยู่ไหนอ่ะอยู่ตรงไหนกัน
แล้วเรามุกมา อยู่ฝั่ง
ขอบคุณโก้
สมมติเบอร์ลินเป็นปืนสมมติเบอร์ลินเป็นปืน
ใช่
User was moved to your channel.
ไอเรียวอยู่ทางประตูเหรอ
ใช่อ้ำเปล่าวะใช่อ้ำ
ไม่เลียวไปอยู่ฝั่งนู้นเลยเลียวไปตีที่เดิม
เดี๋ยว ที่เดิมของเรียวอยู่ตรงนี้
กับอ้ำ
มาแล้วมาแล้ว
อ้ำตีเนี่ยอันเนี้ย
อ่ะยืน
อันนี้อ้ามตรงละมุกตรงนี้
อ้ำมา
นี่เป็นซ่อมใช่
คืออ้าม
อ้ำมา
ไหม
ตรงนี้อ้าม
นี่อ้ำอยู่นี่อ้ำ
เป็นคนตีแสงตรงนี้นะ ใช่ไหม
แล้วเขาอยู่ตรงไหนแล้วอยู่ตรงไหน เดี๋ยวอยู่ที่เดิมก็คือตรงนี้ อันนี้อยู่ฝั่งนู้น
เดฟอยู่เสาใกล้
เอาหมายเลขดีกว่า หมายเลข 1 2 3 4 เป็น1 2 3 4ตรงจุดสีขาวเลย
ใช่ลุงแบ็คเอยลุง เบอร์ลินเนี่ยคือป้อม บุกยืน นี่อันหนึ่ง อันนี้อันหนึ่งใช่ไหม
เด็บ
ไม่สมมติอ่ะตรงนี้เป็น
อันหนึ่ง
ปืนจะจุดสี่จุดพอดีเห็นปะ อ่ะสี่จุดพอดีเห็นไหม เหลืองอ่ะ กลางนี้คือปืนใช่ไหม
อ่ะหมดแล้ววางให้ก็ได้
อ้ำอยู่ตรงนี้
ข้าไปกับอ้ำเองข้าไปบอกมันเอง
เอาคนหลักๆ4คนดีกว่าอีก4คนก็ค่อยตาม
เอฟ โนที่อยู่หน้าประตู แล้ว
ใคร
คนหลักๆ
แต่ตาม
จะช่วยเดฟตีเนี่ย
อเดปเดี๋ยวฝั่งผม
ไหวค่ะ
ฝั่งผม
อันนี้ที่ไหว
โอเค
ไม่เดี๋ยวผมตี
อยู่กับ
เสร็จเดี๋ยว
ข้างไอเดฟอยู่แล้วไง
อยู่ข้างอเดปอยู่แล้วไง เอามุกไม่อยู่ฝั่งนี้
มุกคอยเป็นคนช่วย
เผื่อใครหลุด
เห็นอันไหนไม่รอดก็วิ่งไป
ไม่อเดปก็ผมนะเออ ฝั่งนู้นที่เหลือเลย
ไปอ่ะไปไปไป
อยู่กับคุณโก้นะ
อ่าอ่าอ่า
ของอ้ำกับเรียวจะอยู่ฝั่งใกล้ประตูเข้าวาร์ปใช่ไหม
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ประตูเข้า
อยู่
ฝั่งตรง
วาร์ปไปทางซ้าย
ลึกเลย เรืออยู่ลึกสุดเลย
ฝั่งตรง ฝั่งตรงข้ามดิ
ข้ามวาร์ปเลย
ประตูเข้าวาร์ป
ดูเขาว่ามีอเดป
เข้าวาร์ป
อเดปมุกแล้วก็ผมสามคน
ตรงค่ะ
ประตูเข้า
พูดยังไงดี
อ๋อประตูเข้าวาร์ป คือประตู
เนี่ยประตูเข้าวาร์ปสมมติตรงนี้เป็นประตูเข้าวาร์ปไป ตีตัวจริงของมันอะ
ไปหาอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมอ๋อ
เออ
เดี๋ยวอยู่ข้างกับประตูเข้าวาร์ปกับคุณโก้
กับผมเออกับผม
อ่ะฮะ
ใช่ใช่
ไป ห้ามมั่ว
เรียวๆมั่วแล้วจะเป็นยังไงคะ
ตายไงครับ
เออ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 
อันติก็ไม่เข้า
เข้าอ่ะ
ข้าก็ยังมึนๆเรื่องทิศอยู่จนถึงทุกวันนี้
วันนี้คุณโก้ได้อ่านคลิปแล้วเนี่ยครับ
อัดอยู่ครับ
เขาอ่าน
โอเค
ทำไมหรอ
ภูมิมันจะดูว่าใครผิดที่
ไม่อ่ะก็ถามเฉยๆไง
เอาว้าวบ้าง
เออเออ
เอา
ไฮแลนเดอร์ก่อน
เออเออ
ใครเขาว่า
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เก่าเขาอยู่กับพระ
เซตเดิม
กับอเดฟป่าวะ ใช่
เซตเดิมเซตไหน
เอายัน
อเดฟอยู่กับมาเจส มุกมา
ป้าอยู่กับเขา
มุกมาอยู่
กับคุณโก้
กับคุณโก้
มุกตามคุณโก้ตลอดอ่ะ
โอ้
นั่นก็เปิดไปกับคุณโก้แล้วก็ไลฟ์ฟูไปกับคุณโก้
อ่ามีอยู่กับเขาเหรอ
สี่คน
เอ้ย
แกไม่ต้องเข้าวาร์ปแกไม่ต้องเข้าวาร์ปเรียว คนที่จะเข้าวาร์ปมีคุณโก้มีค่าแล้วก็มีมุกแล้วก็ไลฟูรี่
มุก โอเค
คนอื่นไม่ต้องเข้าวาร์ป
อยู่กับเราเธออยู่ที่
ก็ที่เข้าไปอ่ะ
ไม่ต้องเข้าวาร์ปนะ
สายพีล้วนๆเลยนะนั่นอ่ะ
อ่า
อืมใช่ไง
แยกเลย เอา เอาเฟิร์นมาบำบูท
เอาเลย
ใช่เรียวจะไปบูธให้ฝั่งนู้น
วาร์ปนี่คือวาร์ปตีตัวโคนนะไม่ใช่วาร์ป ไม่ใช่วาร์ปหลังจากจบปืนนะจ๊ะ
บอกอ้ำก่อนว่าถ้าเกิดสมมติอีแสงแตกใช่ไหมวิ่งมาสุดแมป เพราะมันจะดูด
ไอที่สุด
อืม
มัน
ใครใครเข้ามั่งนะเลียวอีกเลียวใช่ปะเลียวเข้าด้วยเหรอ
ไม่
ไม่ครับ
สายฟรีล้วนเนี่ย
ก็มีคุณโก้ไลฟูเฟิร์นมุก
ผม แล้วก็ โอเค ตามนั้น
มุกมาบูทให้คุณโก้ออก skill ไวไง เดี๋ยวเรียวมันจะไปบูทฝั่งนู้นอยู่แล้ว
ตัวเรียกก็บิยอนใช่ไหม
แต่ damage ฝั่งนู้นเยอะมากเลยนะ damage มีทั้งอ้ำมีทั้งกระเดบมีทั้งเลียวเลยนะ มันดู
ก็ มุกได้จะช่วยตีได้อยู่นะ
เอางี้ป่ะหรือจะ
หรือจะให้เรียวมาแล้วให้เฟิร์นมาอยู่กับเดฟ
เปลี่ยน
เออเอาเลียวมาดีกว่าเอาเลียวมาดีกว่ามุกอยู่ฝั่งนู้น
ไม่เข้าวาร์ปนะ เอองั้นไป อ้าว
อะ
แค่อย่าทับกันหรือเปล่า
ไม่เดียวมาเฟิร์นอยู่ฝั่งอเดฟ
จะไปอยู่กับคุณโก้
เอางี้ก็ได้
เออแต่มันแช่
เฟิร์นจะอยู่กับไอเดฟให้
มันจะนั่นกันอีกเนาะซ้ำกันอีกเนาะ
เอางี้เฟิร์นกับอาเดียว่าแยกกัน ให้อาเดียไปอยู่ฝั่งคุณโก้
ไม่ได้มุงต้องไปฝั่ง้นู้น
ได
ทำไมอ่ะ
มันไม่มีบูธ
เอออเดฟจะออก skill ช้าอ้ำด้วย ต้องแยก boost แยก damage อะตอน
อ่ะ
อ้ำต้องอยู่กับอเดปอะ
เนี้ย เออ
เพราะ
อ้ำ
อะ
มันเจาะสายเอ็ม
เอาอันนี้
มุกต้องอยู่กับผม
พักก็อยู่ไม่ได้ ต้องนี้แหละเฟิร์นต้องมา
อืม
ใช่เฟิร์นอยู่กับใคร
เออตามเนี้ยแหละ ตามเดิมอะเซตเดิมดูก่อน
ไป
จะเดิมอ่ะ
เซตเดิมดูก่อน
ลองดูก่อน
เออลองดูก่อนลองดูก่อนเซตเดิมดูก่อน
ครั้งหนึ่ง
อ่ะพร้อมยัง พร้อมแล้วฮาเรนเดอร์
พร้อมแล้วครับรวมไฮ
รวมไฮก่อนรวมไฮอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า มารวมก่อน
อ้ำไฮนะอ้ำ
โอเค
ท็อปนะ
แถม มาลุ้นครับครับ ว่ามันจะตีใคร
ค่ากับอ้ำอยู่ตรงไหนนะ
ตามผมอ่ะ
ฮะ
นี่ตรงนี้อ้ำตรงนี้ ตรงนี้
โอ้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 
เลยตีเลยตีเลย ให้แตกนะอ้ำ
แตกแล้ว
อ้ำแตกเรียบร้อยอ้าวแตกหมดแล้วรอล่าเข้าเลเซอร์
โอ้โห แล้วเขาจะหลบยังไงอะ
ออกมาดิ
วิ่งสุด map ค่ะวิ่งสุด map วิ่งนะกดวิ่งหน้าชนหน้าชน
อะไรอะ
มันเหมือนมันตามมุกมันตามพวกผมอะเนาะมุกเนาะตามฝั่งเราเนาะ
เมื่อกี้ คุณก็โดน skill คุณมุกหลบทันมั้ง
กลับมาที่เดิมอ้ำ
ไปตามเดียว
ไม่รู้
ก็บัฟ พลาดแล้ว
เรียวระวังนะฟาดหน้านะเรียว
คนตีแทนได้ไหม กลัวจังเลย
เดี๋ยวให้
ไม่รู้อะ
ดูอุ้ยสตอม ลากทันไหมอะ
ทัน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 
ได้ไหมอะ
แต่มันไม่โดนเลเซอร์
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
โอเลเซอร์อะมันตามอะ
ฮิวให้ฮิวไม่ได้ฮิวให้หน่อยฮิวให้หน่อย
ถ้ามันขึ้นสีเหลืองหัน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 
มันตามอะ
รู้แล้วนะ
วิ่ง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 
เอาใหม่เอาใหม่
วิ่งนะวิ่งนะใจเย็น จะตามข้าอีกแล้วข้าก็ดึงไม่เป็นด้วย หนีหนีหนี ตีที่เดิมอ้ำมันตามข้า
เอาเดียวแตก
เสาฮิวตรงกลาง เหมือนจะโดนคัดด้วย ล่อมาล่อมา
ไม่ไปมันไม่ได้ตามข้า
อุ้ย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 
โอ้โอ้ฮิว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 ได้ฮิวเลย
มันเหมือนจะตามสายพีแท็กปะ
ฟันอย่างแรงเลยหนีหนี
ตอนนี้หว่า
โอ้แกบายเลย ดึงไม่เป็นอ่ะ
โอ้คุณโก้
ไปฝั่งนู้นอ่ะ
ไม่ทัน
ก็
ไหวเดียวน่าจะ
โดนเคียวโดนมันเหมือนมันจับอะไรสักอย่างอะ
มันตามใครอ่ะ
คิวไม่ได้ด้วย
เมื่อกี้มันตามผมรอบสุดท้าย
ตามภูมิเนี่ยมันตามภูมิเนี่ยตอนเนี้ย
อ๋อมันจะมี
ต้องดึงตลอด
โอ้
มันจะมี
อ้าว
เครื่องหมายตกใจใส่หน้า
เอาครั้งแรกมันตาม
เนี่ย
โอ้โหอีกเดียว
โดนสามทีมันตีมั่วนะ
อันนี้ต้องมีคนดึงเป็นอ่ะข้าก็ดึงไม่เป็นเหมือนกัน
ทำยังไงให้มันตาม
หมด เนี่ยชอบมาผ่านตอนจะเลิกทุกทีเลย
เอาไป
โอ้ย
หมดแกะบัตรหมด
หมด
มาอด
เดี๋ยวไปหาคลิปมาให้ดู
แต่นั้นมันเหมือนมันตามเขาตลอดอ่ะ หรือปะ
มันตามจนกว่าจะตายมั้งครับ